สวัสดีค่ะ หมอออนนะคะ แพทย์หญิงกัญสุดาอริยวัฒน์กุลนะคะ วันนี้เนี่ยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการทำสมูทตี้จากผลไม้สดนะคะ แบบง่ายๆ เพราะว่าคือหมอเนี่ยได้เครื่องเอ่อเครื่องปั่นน้ำผลไม้ตัวหนึ่งมานะคะ แล้วก็จะบอกว่ามันสะดวกแล้วก็ใช้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการทำให้ดูนะคะ เสร็จคราวนี้เอ่อไอตัวสมูทตี้ผลไม้ปั่นเนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยเหมาะมากๆนะคะ คือสำหรับตัวหมอเองเนี่ยคือช่วงนี้เนี่ยพยายามจะเลี่ยงงดไม่ค่อยอยากที่จะกินกาแฟ ก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นอยากกินพวกน้ำผลไม้แทนนะคะ แต่ปัญหาก็คือน้ำผลไม้ที่มีในท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมันจะมีน้ำตาลปนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะหวานค่อนข้างมาก และที่สำคัญคือมันจะไม่ได้เรื่องของกากใยเรื่องไฟเบอร์นะคะ ก็เลยสนใจที่จะมาทำน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยทานเองที่บ้านนะคะ แล้วก็โชคดีได้ไปเจอไอ้เครื่องเจ้าตัวนี้ซึ่งมันใช้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะคะเออแล้วตัวเองลองทำแล้วก็ติดใจแล้วก็เลยอยากจะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ส่วนสำหรับเด็กๆเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันก็คือ ถ้าเด็กคนไหนนี่มีปัญหาที่แบบกินผลไม้หรือกินผักค่อนข้างยากเนี่ยไม่ยอมเคี้ยวหรือเป็นมีปัญหาเคี้ยวยากนะคะ ก็นำมาปั่นแล้วก็เป็นการหลอกล่อทำให้เด็กเนี่ยอยากกินผลไม้มากขึ้น ซึ่งเอ่อเท่าที่ได้ยินเนี่ยจากหลานเพื่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าติดใจเลยเจ้าตัว แบบนี้นะคะทำให้หลานเนี่ยที่เคยมีปัญหาเรื่องของท้องผูกนะคะ พอมาเจอเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยแล้วเด็กก็ยอมทานผลไม้มากขึ้น ปัญหาเรื่องของอาการท้องผูกก็หายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะต้องมีขั้นตอนหรือมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เสร็จคราวนี้เมนูผลไม้ที่จะเอามาสาธิตแล้วก็ปั่นกันในวันนี้นะคะ ก็จะยกตัวอย่างง่ายๆละกันที่ใกล้ตัวเรานะคะ ก็คือใช้เป็นแอปเปิลนะคะเอ่อคือเราอาจจะเลือกใช้เป็นผลไม้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะ หรือจะเอาผสมกันก็ได้ อย่างวันนี้จะลองทำเป็นแอปเปิลนะคะ ซึ่งหั่นแล้วก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกในการปั่นนะ แล้วก็กล้วยนะคะ อันนี้ก็ใช้กล้วยหอมธรรมดามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อที่จะ เข้าเครื่องปั่นได้นะ วิธีการเนี่ยคือเจ้าตัวเครื่องนี้ก็จะเห็นว่ามันจะไซส์เนี่ยค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็กระทัดรัดเบาสะดวกในการพกพานะ เวลาใช้เนี่ยมันจะเป็นแค่หมุนแล้วก็ ถอดออกมานะคะ แล้วก็จะเห็นว่า เอ่อเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยไอตัวตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นตัวปั่นเนาะ แล้วก็นี่เป็นตัวตัวกระบอก ก็คือเราจะใส่ผลไม้ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็บิดแล้วก็ปั่น ซึ่งพอปั่นเสร็จแล้วเนี่ยตัวสมุดตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้เป็นกระติกน้ำต่อได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มีฝาปิดแล้วก็สะดวกพกพาไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันสะดวกมากๆ แล้วก็ อุปกรณ์เนี่ยไม่ยุ่งยากไม่ต้องล้างทำความสะอาดอะไรเยอะนะ ใส่เจ้าตัว ผลไม้ลงไปนะ ใส่ลงไปนะคะ เอาแต่เอาตามที่เราชอบนะคะ ใส่กล้วยลงไป ใส่ลงไป นะ พอใส่ลงไปอย่างนี้เสร็จแล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ เติมน้ำเปล่าธรรมดาเลย เพื่อมันจะได้ไม่ข้นมากจนข้นมากเกินนะคะ ใส่แค่นี้หมอใส่ปริมาณแค่ประมาณหนึ่งในสามแค่นี้นะคะ แล้วก็นี้เป็นตัวฝานะ แล้วก็ปิดเข้าไป หลังจากนั้นก็ปิดให้แน่นแล้วเนี่ยก็คว่ำลง ใส่เข้าไปล็อกพอดีนะคะ แบบนี้ก่อนที่จะปั่นนะ หลังจากนั้นก็กดปุ่มปั่น ซึ่งมันมีอยู่แค่ปุ่มเดียวตรงนี้ง่ายๆนะคะ แนะนำว่าก็ให้จับตัวตัวกระบอกนี้ไว้นิดนึงนะคะ ในช่วงที่เรากำลังจะปั่นนะคะ เวลาที่กดปั่นแต่ละทีเนี่ยไม่ควรจะนานเกิน ยี่สิบ วินาทีนะคะ ก็คือกดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยนะคะ จนกว่ามันจะเข้ากันดีนะ อ่า นี้พอได้แล้วนะคะ มันก็เข้ากันดีแล้วเป็นแบบนี้เป็นสมูทตี้นะคะ หลังจากที่เออมันเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็แค่เปิดฝาตรงนี้ออก นะคะ ที่เป็นตัวปั่นออก แล้วก็ใช้ไอ้ตัวที่เป็นฝาครอบตัวนี้นะคะ ปิดเข้าไปแทนนี่ นะคะ มันก็จะได้เป็นกระติกแล้วเราก็สามารถพกพาเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องล้างเยอะนะคะ ก็จะค่อนข้างสะดวกแล้วหมอค่อนข้างชอบมากหลังจากที่ทำมาแล้วสัก สองสาม ครั้งนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ เออไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยชื่อยี่ห้อเออ Mix Move ซึ่งเดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวหมอจะลงรายละเอียดให้พร้อมกับมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้
ก็หวังว่าจะเมนูที่ทำไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สะดวกในการพกพา แล้วก็เป็นอาหารที่ healthy มากๆสำหรับทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ไว้ถ้ามีโอกาสคราวหน้าหมอมีอะไรดีก็จะมาแบ่งปันกันในคลิปหน้านะคะค่ะ สวัสดีค่ะ